ก็จริงไหมครับไว้รถเครื่องไปร้านเลยเอาข้าวผัดเครื่องแกงกุ้งจานหนึงครับ
ได้แล้วค่ะคุณลูกค้าเครื่องแกงกุ้งค่ะ
น่ากินจัง ร้อยเรื่อง แม่ค้าคนสวยเก็บตังค์เลยครับ
สี่สิบบาทจ้า
แม่ค้าเห็นแค่รถเครื่องไปใจร้านซื้อของดึงรังเต็มไปหมดไม่ห้ารถยนต์ใส่สักคันอ่ะผมเป็นเซลล์ขายรถปรึกษาผมได้ครับ
เลยว่าอยากได้อยากได้เลยแต่ว่าค่ายห้านตามสั่งได้วันนี้ได้วันต่อวันวันไหนมากวันไหนน้อยไม่เท้ากันจักวันเลยแล้วมันที่ออกได้เยอะ
ออกได้อยู่แล้วไม่ยุ่งยากเลยครับเป็นมีหน้าร้านอยู่แล้วและไปเสิร์ฟของทุกวันออกบินที่เสิร์ฟของนั่นแหละมันแนกไปเอกสารได้
โอ้นึกขึ้นมาได้มีใบทะเบียนพาณิชย์พันนีกันน่ะแล้วมันใช้ได้ไหม
แลมเลย
ขนาดคงใจปันนีแล้วเดี๋ยวตามไปเลยสักคันที่บริษัท
อย่าลืมตามมานะครับผมอยู่ที่บริษัทวิชิตตามแยกไฟแดงทำเสื้อ ตามมานะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันรถไหมคะ
อ่าชิบหายเร็ว